สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมนาย KDGClef เราไปที่ความมันความฮาและความสนุกนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับเกม Live Hero นะฮะพร้อมกับตัวใหม่นะฮะกับ ผู้ชายสองคนที่ไม่ได้ตรงสเปคเราเลยนะฮะ <laughs> มาแต่ที่สกีตัวเดียวนะฮะที่ตรงสเปค แล้ววันนี้นะฮะเราจะมาสุ่มกันนะฮะกับแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนนะฮะขอเสียงหน่อยฮะ
สวัสดีครับ
นะฮะคุณวีระเดชนะฮะ ที่เป็นเพื่อนกับเคนธีรเดชนั่นเองนะฮะโอเคนะ วันนี้นะฮะเรามีทั้งหมดกี่โลวะ1 2 3 4 5 5 โลนะฮะกับอีก5ตัวดูซิว่าเราจะได้ฮิสกิหรือเปล่าถ้าหลุด rate มาเป็นนี่ <laughs> เครียดเลยนะคุณคิดว่าเราจะได้ไหมคะ
เกลือไปแล้ว
เขาเกลือไปแล้วเรียบร้อยนะฮะมา โปรยเกลือ ใส่คิกอย่างน้อยก็ขอตัวใหม่แล้วกัน นี่ตัวใหม่มึงเหรอ No. มันก็ใหม่แหละถ้ามันใหม่ในเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ในประมาณ2กาชาใหม่ที่แล้วอะ มา
ตู้ที่แล้ว
หลายๆตู้ที่แล้ว โอ้ย ใส่คิกแล้วเหรอ อืดจังเลยลูก
นี่ไงนี่ไงมาแล้ว
โอเคไซคิกตัวใหม่ แต่ไซคิกตัวนี้ถือว่า ก็ดีนะต้านทานสถานะผิดปกตินะฮะ ช่วยได้อยู่ แต่เราไม่สนนะฮะเราสนแค่น้องฮิสกิตัวเดียวเอาฮิสกิมา ไม่ใช่โว้ย ไม่ใช่ไอ้นี่ด้วย เอาฮิสกิมา ตัวจะหมดอยู่แล้ว แต่เราคาดหวังอะไรกับตัวไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ สวัสดีเมริด้าเนาะ อยู่ดีๆก็มีคนทัก Facebook มานะโอเค เมริด้า ฮิสกิ ฆ่าแม่ง ไอ้นี่นี่มาทุกตู้จริงๆนะ <laughs> สุ่มทุกตู้นี่มาทุกตู้จริงๆโอเคมาดูสิว่าเราจะได้ฮิสกิไหมนะคะ
โอ้โหโดนตู้โดน
มาค่ะนะ โลที่1ไป ภาพอาจจะกระตุกนิดนึงนะครับเพราะว่าเรา stream 2จุดนะฮะคือทั้งอัดคลิปด้วยแล้วก็ stream ใน Discord ด้วยนะฮะ ไซคิกหลุด rate มาอีกแล้ว ขอแสงสีฟ้าแสงสีรุ้งไม่ใช่แสงสีฟ้าพูดผิด <laughs> แสงสีฟ้านี่หมด3ดาว ตัวนี้อีกแล้วเหรอ ฮิสกิอ่ะ ขอฮิสกิ อุตส่าห์เตรียมไว้ตั้ง5โลเลยนะ5โลเลยนะ ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ มันมากี่รอบแล้ว
โดนและไซคิกบอกเลยตัวนี้
ไซคิกอีกแล้ว โอ้กันเมหวัดดี ตอนกันเมผมก็ชอบนะ คือผมเป็นคนชอบสไตล์ลุงมาเฟียนิดนึงนะฮะแบบมีเคราหน่อยๆ แต่ไม่ใช่อีนี่เลย
ไม่รู้สิ
<laughs> อีนี่ที่เขามาทุกโลจริงๆ พอๆกับอีดีแกรมเลย
ผมชอบโบเรียนมากกว่า อ่า
ถามจริงเพิ่ม rate ไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันมาเยอะจัง5 ดาวอ่ะ ไม่ใช่แสงอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ5 ดาวน่ะ ฉันว่าไอ้นี่น่าจะครบร่างแล้วมั้ง <laughs> น่าจะครบ100แล้วล่ะ ไซคิกอีกแล้วเว้ย กดข้ามเลยแล้วกันใช่มันจะมาครบแล้วล่ะ
จะครบแล้วอีกตัวเดียวหรือสองตัวนี่แหละ
โอ๊ยยังไม่ครบการันตีอีกเหรอ ไอ้นี่ยังไม่ครบจำได้แต่ว่า จำเอฟเฟกต์ไม่ได้ด้วย สีทองต้องดูว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีรุ้งหรือเปล่า ขอให้เป็น5 ดาว
โอ้มันไม่น่าจำ
นะจ๊ะ นี่5 ดาวเหรอ5 ดาวหน้าตาคุ้นๆนะ ไม่ตรง rate เลยสักตัวอีกไปในนี้นะโอ้โหมาทุก
งอ ตัว สามตัว
3 ตัวแล้วก่อนหน้านี้ก็5 ตัวก็โอ้โหล่อไปรอบแรกจะได้มาถึงเลเวล50เพิ่มอีก3 ตัวก็เลเวล80แม่เจ้า
ขาดอีกสองตัว
มึงมาถึงมึงขาดอีก2ตัวเลย
ครบเลย
ขอฮิสกิอ่ะฮิสกิอยู่ไหน เฮ้ยโหลดช้าแบบเมื่อกี้นี้มันต้องมาแน่เลย แต่ไม่ใช่อันนี้ อิซาเดบีนี่ครบแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องมา ไม่ใช่ โอ้ยนี่มาอีกโรเลน เพื่อความเร็วนะฮะเราจะกดข้ามอันที่ไม่ใช่5 ดาวแล้วแล้วกันเริ่มขี้เกียจดูแล้ว โอ้ย5 ดาวแล้วลูกไซคิก
เนี่ยสวยงาม
มันเลยตัวเดียวแล้วนะ มันเลยตัวเดียวแล้วนะ ไอ้นี่ไม่เอา5 ดาว5 ดาวเถอะ มีการโหลดนานนิดนึง เอ้ยฮาลองหวัดดี อันนี้ครบการันตีบอก <laughs> ไม่ได้นับ5 ดาวนะ
มาแล้วตัวอีเวนต์
มันก็ตรงแหละแต่ว่า ฉันต้องการ5 ดาว มันไม่ได้เนี่ยแต่แอนดรูเป็น damage นะคือร่างนี้เป็น damage นะแต่ร่าง5 ดาวไอ้ร่างปกติที่ไม่ใช่อีเวนต์นี้มันเป็นแทงนะฮะ อยากได้ร่างแทงมากกว่างานร่างแทงโกงกว่านะฮะเลือดเยอะเนาะ ยังไม่มีแทงแบบดีๆเลย
ยังถึกเลย มี skill heal ตัวเองด้วย
เปลี่ยนสี นะ ขอเป็น5 ดาว
Nope.
หลุด rate มีแอนดรูตัวเดียวตรง rate แต่ไม่เอาอะ <laughs> อยากได้5 ดาวอะ master อะไรไม่ทราบฉันไม่ใช่ master แกไปไกลๆ roll ที่3ฉันว่าฉันต้องเกลือแน่เลย เพราะว่าสุ่มตู้ไอ้ลัสคาวเดียไปก่อนหน้านี้ลงคลิปไปคือใช้แค่4 roll เองมั้งแล้วก็โผล่มาแล้วก็สุ่มไปอีก2 roll ได้อาร์คมาก็รู้สึกว่า นะ ดวงน่าจะหมดแล้วล่ะ
ไอเด็กก็มาแย่งกินข้าว
อีนี่อีกแล้ว
ไอเด็กที่เป็นคนไข้ของผู้หญิง
คิริวมาอีกแล้วอ่ะ
มันมาแย่งไอ้นี่กินข้าว
โอ้ย3ดาว2ตัวแล้วนะ3ตัวแล้วนะไม่ใช่ด้วย โอ้โอทาเกะพอดี โอคิทาเกะนี่หว่าไม่ใช่โอทาเกะ เอ้ยไอ้นี้ยังไม่ได้ ใช่ป่าววะหรือได้มาเลยวะจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> สุ่มไปเยอะลืม3ดาวอีกแล้วโลเลนอีกแล้วเหรอ5ดาวอยู่ไหนก่อนถามก่อน แล้วเราก็มีแขกรับเชิญมาเพิ่มในระหว่างคลิปนะฮะแล้วเราก็ เกลือ <laughs> อีกแล้ว <laughs> ไอ้นี่อีกแล้ว เดี๋ยวแกรมได้มาบ่อยไปแล้ว
เฮ้ยขอดูด้วย
5ดาวอ่ะ5ดาวอยู่ไหนก่อนโอ้โห3ดาวอีก อากาชีนี่ได้จน มันจะอะไรนี่อยู่แล้ว
เวลพันเอาตังค์เวลพันไปเลย
ซุยนี่ก็พอๆกันเลย ขอแสง5ดาวหน่อย ไม่ใช่อีนี่สิ คิดรัวนี่หลายรอบแล้วนะ โอ้โห คิดว่าแอนดรูไหม นี่แอนดรูมึงเหรอ
แต่อีเวนต์ยังไม่ออก
จะมาก็ดันไม่ตรงเลยซะงั้นเอ้ยโอเคอันนี้ยังไม่ได้ โอเคสุ่มต่อ เหลือ2โลสุดท้ายแล้วว่า มันต้องไม่มาแน่เลย <laughs> ไม่เอาสิอย่าเป็นเหมือนไลกี้สิแบบสุ่มครบจนครบจริงๆอ่ะ เดี๋ยว <laughs> ฉันบอกไลกี้ก็จริงแต่ไม่ได้ต้องการไลกี้ สีดาวอีกแกเนาะ อ่ะ โอ้ยบาเร็ว น้องบาเร็วก็มา
โกงอยู่ใช้ได้เอาไปอัพ skill มัน
บาเร็วไม่ได้ปั้นเลยอ่ะหลังๆอ่ะไปปั้นแต่ร่างพิเศษมันอ่ะเนาะ ครบการันตีแล้ว100 100ครบทุกร่างแล้ว โอ้ย3ดาวโอ้ยโลเลนอีกแล้ว5ดาวอยู่ไหนก่อน แสงสีลุงอ่ะขอแสง The fuck <laughs> มันมาอีกแล้ว แสงสีลุงอยู่ไหนอ่ะ แสงสีลุงโอ้โกโร แสงสีลุง ไม่ใช่ลุงอย่างนี้ไม่ใช่ลูกแก้วเป็นลุง โอ้โกเมซะหวัดดีจ้ะลูก สี เฮ้ย บล็อกกี้ สีลุงนะสีลุง ไม่ลุง ยังไม่การันตีด้วย อีนี่ก็ได้มาก็ไม่ได้ปั้น <laughs> ไซคิกอะไรก็ไม่รู้ ไรประโยชน์เหลือเกิน อุ๊ย
อุ้ย อุ้ย เอาโลสุดท้ายเอาลูกสุดท้ายด้วย
โอ้ยเจ็บ <laughs> อีกตัวเองอยู่เมื่อกี้ เฮ้ยเมื่อกี้นี้ไม่มีแสงเลยไม่ใช่เหรอทำไมมันมาอย่างนี้วะเมื่อกี้นี้ไม่มีแสงนี่ เอ้ยมาแล้วโอเคไม่หลุดไปนี่ได้นะโอเคคือว่าขอบคุณมากอุ้ยเกือบครบการันตีโอ้โห มา ฮิซากิอยู่ไหนวะ แต่เสียดายอ่ะฮิซากิร่างนี้มันเป็น sup นะก็ค่อนข้างเสียดายนิดนึงแต่ช่างเหอะ
ใช่
นี่พุ่งทะยานฟ้าเฟรมไคเซอร์ <laughs> เลเวล50อย่างรวดเร็ว ขาดอันเล็กสุด ขาดอันเล็กสุดอย่างเดียวเลยกี่อันเนี่ย ขาดอันเล็กสุด27อัน เราไม่กลัวนะฮะเรามีเงินอยู่ล้านหนึ่ง อยู่ไหนวะ สีแดงนี่ไง นี่เพื่อแสดงให้เห็นว่าเรารวย ซื้อไว้100 กว่าอัน นี่และที่สำคัญซื้ออันนี้ด้วย เป็นไงล่ะ นี่เอาอีกเอาอีก นี่เป็นไงล่ะวิถีคนรวย เป็นไงล่ะอิจฉาล่ะสิ นี่ดู นี่เป็นไงล่ะ6 ดาวแล้วอิจฉาละสิ ก็เป็นยังไงกันบ้างฮะกับการทดสอบแล้วก็การสุ่มเกลือฮะโอเคก็ไม่เกลือเท่าไหร่นะก็ถือว่ามาเร็วอยู่เหมือนกันนะฮะก็ขอขอบคุณคุณอาวิระเดชนะฮะแล้วก็คุณกรณ์นะฮะที่เข้ามารับชมนะแล้วก็เป็นสักขีพยานการเกลือของเรานะฮะขอบคุณครับผม โอเคนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ แล้วมึงจะค้างหน้านี้อีกแล้วเนี่ย